จากพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ในงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในความตอนหนึ่งว่า ปัญหายาเสพติดนั้นแม้จะเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบอย่างกว้างขวาง แต่ถ้าทุกคนทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างสรรค์สังคมที่เต็มไปด้วยความเมตตาปราณี และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้นแล้ว ก็จะเป็นทางหนึ่งที่ช่วยป้องกันและแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืน โรงเรียนชุมชนประชาสามัคคีเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน บริหารภายใต้การนำของดอกเตอร์วิภาบานเย็น ได้ตระหนักถึงความสำคัญ น้อมนำพระราชดำรัสดังกล่าวลงสู่การปฏิบัติอย่างเต็มกำลังและความสามารถ เพื่อให้นักเรียนได้ปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุข โดยได้ระดมสรรพกำลังจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ในการร่วมกันขับเคลื่อนดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินการตามนโยบายด้านการป้องกันและการแก้ไขยาเสพติด โดยนำเสนอใน สาม ประเด็นดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน ในมาตรการนี้เป็นการป้องกันความเสี่ยงจากยาเสพติดและอบายมุข โดยเน้นให้นักเรียนทุกคนได้มีภูมิรู้ ภูมิป้องกันตนเองให้รอดพ้นจากยาเสพติดและอบายมุข โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินการเช่น กิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ยาเสพติด และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ครอบคลุมทั้ง เจ็ด ขั้นตอน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรมอบรมโทษจากยาเสพติด การรณรงค์ปลอดสื่อลามกอนาจาร กีฬาต้านยาเสพติด การอบรมคุณธรรม การฝึกอาชีพ เป็นต้น สอง มาตรการด้านการค้นหา ในมาตรการนี้เป็นการค้นหาการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยแยกเป็นกลุ่มเพื่อสะดวกในการดูแลป้องกันช่วยเหลือแก้ไข และการเข้าถึงนักเรียนทุกคน โดยมีกิจกรรมการดำเนินการเช่น การคัดกรองนักเรียนในตอนเช้า การสุ่มตรวจปัสสาวะ การเยี่ยมบ้าน การประเมิน เอส ดี คิว เป็นต้น ผลจากการคัดกรองจะมีการบันทึกผล และมีการรายงานผลในระบบคาทัส สาม มาตรการด้านการรักษา ในมาตรการนี้มีการนำนโยบายการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงสู่การปฏิบัติตามขั้นตอน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น คลินิกเสมารักษ์ กิจกรรมศูนย์สร้างสุข กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมจิตอาสา เป็นต้น สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ในมาตรการนี้เป็นมาตรการเฝ้าระวังไม่ให้มีการแพร่ระบาดยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา โดยมีกิจกรรมดำเนินการเช่น ตู้เสมารักษ์ การรับเรื่องร้องเรียนผ่าน Google Form กิจกรรมศูนย์สร้างสุข กิจกรรม To be Number One กิจกรรมเข้าค่ายอบรมลูกเสือเนตรนารีต่อต้านยาเสพติด เป็นต้น ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ในมาตรการนี้มุ่งเน้นและบริหารการจัดการแบบมีส่วนร่วม ทั้งนี้เพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน มีการนำนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงาน โครงการ กิจกรรม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการ และห้องปฏิบัติงานของโครงการ มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย และการดำเนินกิจกรรมร่วมกัน เช่น สถานีตำรวจ องค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ผู้นำชุมชน และเครือข่ายผู้ปกครองเป็นต้น ประเด็นที่สอง ผลการพัฒนานวัตกรรมหรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนชุมชนประชาสามัคคีได้คิดค้นนวัตกรรมเพื่อเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงาน การป้องกันยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้ชื่อ รูปแบบการเสริมสร้างเด็กดีศรีประชา ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สามัคคีโมเดล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีพฤติกรรมที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรู้ มีทักษะ มีภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา และชุมชน มีความปลอดภัย ซึ่งรูปแบบดังกล่าวได้นำขั้นตอนของวงจรการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาใช้ในกรอบหลักของการดำเนินงาน ประกอบด้วย เจ็ด องค์ประกอบดังนี้ S SWOT การวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ในองค์ประกอบนี้จัดให้มีการวางแผนและการกำหนดทางเลือกแบบมีส่วนร่วม มีการวิเคราะห์ข้อมูล เรียงลำดับปัญหาและความจำเป็น เพื่อนำไปสู่การคิดค้นการวางแผนของโครงการ กิจกรรม นวัตกรรม กำหนดค่าเป้าหมาย เป็นต้น A Achievement การมุ่งสู่ความสำเร็จ ในองค์ประกอบนี้จัดให้มีการประกาศนโยบาย จุดเน้น เป้าหมายความสำเร็จ มาตรการ แนวทางการดำเนินงาน การประสานความร่วมมือ การสร้างความรู้ การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การขยายช่องทางการสื่อสารเกี่ยวกับการป้องกันและการเฝ้าระวังยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา M Management การรวมพลังบริหารจัดการ ในองค์ประกอบนี้มีการจัดการที่ชื่อว่า เอ็ม ยู ที ที Model ประกอบด้วย M เอ็ม โอ ยู การจัดทำพันธสัญญาความร่วมมือแบ่งเป็นระดับองค์กร ระดับห้องเรียน และระดับบุคคล U Unity Power การสร้างเครือข่าย T Team การสร้างทีมงานคุณภาพ T เทคโนโลยี การใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ A Action การรวมพลังสู่การปฏิบัติ ในองค์ประกอบนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องพร้อมใจในการดำเนินงาน โครงการกิจกรรมต่างๆ ที่ร่วมกันวางแผนไว้ลงสู่การปฏิบัติอย่างเต็มกำลังและความสามารถ โดยแบ่งกิจกรรมตาม ห้า มาตรการได้แก่ มาตรการด้านการป้องกัน มาตรการด้านการค้นหา มาตรการด้านการรักษา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง และมาตรการด้านการบริหารการจัดการ K Knowledge Sharing การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในองค์ประกอบนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องเปิดใจกว้างในการยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นจากการดำเนินงานในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นผลสำเร็จ ความล้มเหลว จุดดี จุดเด่น จุดด้อย จุดที่ควรปรับปรุง นอกจากนี้ทุกคนต้องร่วมกันเสนอวิธีการให้ข้อเสนอแนะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ค้นหาสาเหตุแห่งปัญหา หาแนวทางแก้ปัญหา เติมเต็มส่วนที่ขาด หรือที่เป็นปัญหา แล้วนำข้อมูลผลการสะท้อน ข้อคิดจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางการแก้ปัญหาไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนางานให้ดีขึ้น E Environment การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี ในองค์ประกอบนี้จัดให้มีการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับนักเรียน ภายใต้ชื่อศูนย์ที่ว่า ศูนย์สร้างสุข สามัคคี Happiness ทั้งนี้ทุกกิจกรรมที่จัดมุ่งไปสู่การเสริมสร้างเด็กดีศรีประชา ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข เช่น กีฬาต้านยาเสพติด ดนตรีพาสุข งานอาชีพสู่ซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อนคู่คิดพิชิตยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมชุมนุมตามความสนใจเป็นต้น E Evaluation การประเมินผล มอบรางวัลเชิดชูเกียรติ ในองค์ประกอบนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะต้องให้ความสำคัญกับระบบการประเมินผล เพราะการประเมินผลจะเป็นการสะท้อนผลอันเป็นประโยชน์ ในการนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผน การช่วยเหลือการปรับปรุง และการพัฒนางานให้ตรงจุดที่เป็นการแก้ไขปัญหา เพื่อในการดำเนินงานมีประสิทธิภาพในโอกาสต่อไป นอกจากนี้ยังจัดให้มีการคัดเลือกนักเรียนที่เป็นแบบอย่างที่ดี คัดเลือกห้องเรียนที่จัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ได้เป็นแบบอย่าง รวมทั้งการดำเนินงานสรุปผลรายงานการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ต่อไป ซึ่งผลจากการใช้นวัตกรรมดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนมีความประพฤติดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความรู้ มีทักษะ มีภูมิคุ้มกันที่ดี มีความปลอดภัย ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผ่านเกณฑ์ทุกด้าน นักเรียนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความพึงพอใจต่อการดำเนินงานตามรูปแบบทุกรายการประเมิน ประเด็นที่ สาม ผลการสร้างและพัฒนาเครือข่ายกับสถานศึกษา ในประเด็นนี้โรงเรียนชุมชนประชาสามัคคีได้จัดบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู และทำกิจกรรมร่วมกันกับเครือข่ายสถานศึกษาจำนวน สี่ โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านห้วยน้อย โรงเรียนบ้านร้อยไร่ โรงเรียนบ้านดงดำมิตรภาพที่ แปดสิบแปด และโรงเรียนบ้านคลองขุด โดยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ตามมาตรการ ห้า ด้าน เพื่อนำความรู้ไปใช้ต่อยอดในการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว นอกจากนี้ยังจัดทำการอบรมเครือข่าย โดยแบ่งเป็นสี่ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายการเรียนฐานที่หนึ่ง ภาคเพียรเรียนรู้ ฝ่ายการงานฐานที่สอง มุ่งสู่ความปลอดภัย ฝ่ายสารวัตรนักเรียนฐานที่สามใส่ใจค้นหา และฝ่ายกิจกรรม ฐานที่สี่ศึกษาพาทำผลจากการดำเนินงานพบว่านักเรียนและคณะครูโรงเรียนเครือข่ายทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการอยู่ระดับมากที่สุด และการจัดการการติดตามผล การนำความรู้ไปใช้ในสถานศึกษาพบว่าทุกโรงเรียนสามารถนำความรู้ไปปรับประยุกต์ใช้ดำเนินงานในสถานศึกษาได้เป็นอย่างดีส่วนผลการดำเนินการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ มีการดำเนินการจัดตั้งเป็นห้องเอกเทศ มีกระบวนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ และสามารถให้บริการเป็นแหล่งการเรียนรู้สำหรับผู้สนใจได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังใช้เป็นห้องประชุมสำหรับคณะกรรมการและแกนนำนักเรียน ในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมตู้เสมารักษ์การประมวลผล ข้อมูลการร้องเรียน การประชุมเพื่อรับทราบสาเหตุ แนวทางการแก้ไขปัญหาและการช่วยเหลือ และเป็นศูนย์ประสานงานการดำเนินงานกิจกรรมศูนย์สร้างสุขเป็นต้น ผลแห่งการร่วมมือและมุ่งมั่นในการทำงานของทุกฝ่าย ส่งผลให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์และเป็นที่ยอมรับดังนี้ ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับเกียรติบัตรเป็นสถานศึกษาต้นแบบ ฝึกปฏิบัติการเรียนรู้ในสภาพจริง การพัฒนาตามหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา จาก สพท.ได้รับเกียรติบัตรโครงการเยาวชนจิตอาสา ปลูกต้นกล้าแห่งความดี สร้างวิถีคุณธรรม น้อมนำพัฒนา บวร เป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด ระดับประเทศ ได้รับการยอมรับในการศึกษาดูงานของผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน สถานศึกษาเครือข่าย และสถานศึกษาภายใน และภายนอกเขตพื้นที่การศึกษา เป็นต้นโรงเรียนชุมชนประชาสามัคคี ขอขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานจนเกิดภาพแห่งความสำเร็จ นักเรียนมีภูมิคุ้มกันด้านยาเสพติดและอบายมุข เจริญเติบโตสู่การเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไป